สาวข่มขืนคนขับแท็กซี่ ใช้มีดขู่ให้ร่วมรัก หญิงวัย 23 ปีรายนี้ถูกคณะลูกขุนตัดสินให้มีความผิดในข้อหาปล้นเซ็กส์คนขับรถแท็กซี่ด้วยมีด เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา บริตานี คาร์เตอร์ คอรี่ แจ็คสัน และผู้ต้องสงสัยอีกรายได้เรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่ทาวน์เพลซสวีทในเมือง FINDLAY รัฐ OHIO ทั้ง 3 คนได้ขึ้นรถจากศูนย์บริการแท็กซี่ทรินิตี้เอ็กซ์เพรสเมื่อเวลาราวตี 4:30 ระหว่างการเดินทาง คอรี่ได้ดึงมีดออกมาจี้ที่ลำคอของคนขับวัย 29 ปี ก่อนที่บริตานีจะข่มขืนเขา หลังเสร็จกิจผู้ร้ายได้ปล้นเอาเงินราว 1,000 บาทจากคนขับแล้วก็หนีไป บริตานีถูกจับตัวได้ในเวลาต่อมา ในขณะที่คอรี่และผู้ต้องสงสัยรายที่ 3 ยังคงลอยนวล